สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทรได้ดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตามหลักคุณธรรมเป้าหมาย 5 ประการ ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2568 ประกอบด้วย
คนต่างความคิดต่างคนต่างจิตใจมากมายบนความคิด
5 ด้านดังนี้ 1 ด้านพอเพียง 2 ด้านวินัย
ต่าง
3 ด้านสุจริต
เธอคิด ไปทางนั้นฉันทำมาทางนี้เราเดินได้หลายเส้นทาง
4 ด้านจิตอาสา และ 5 ด้านกตัญญู การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทร
แต่ในทุกจุดหมายที่ใครอยากไปถึงต้องเพียรทุ่มเท
ด้านความพอเพียง ปิดคอมพิวเตอร์ช่วงพักเที่ยงและหลังใช้งาน
ด้วยใจ
ปลดหรือถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังใช้งาน
ต้องมีทั้งวินัยพอเพียงและพอดีสุจริตใจและกาย
ปรับแอร์ไว้ที่ 25 องศา เพื่อประหยัดพลังงาน ส่งเสริมการใช้วัสดุรีไซเคิล เช่น
อาจเจอปัญหา
การนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ ปิดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังเลิกงาน
อาจอ่อนล้า ใจที่กล้าก็แกว่ง
การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมตามหลักคุณธรรม 5 ประการด้านวินัยของสำนักงาน่พัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทร
บางหลงทางแค เพียงน้อมนำ
บุคลากรเข้างานทำงานตรงเวลา
คุณธรรม
จัดระเบียบงานเพื่อติดตามความคืบหน้าของภารกิจ
ชี้นำทางก้าวไปบนความตั้งใจ
ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการอย่างเคร่งครัด
ที่ดี
ให้ความสำคัญกับเวลาราชการไม่นำเวลางานไปใช้ในเรื่องส่วนตัว
อยู่ยังพอเพียงไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร รักษาวินัยให้ดีทั้งกายวาจาใจ
กำหนดระเบียบภายในสำนักงาน เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัยในองค์กร
สุจริตปลูกฝังคุณค่าความเป็นไทยร่วมใจจิตอาสาสำนึก
การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ด้านสุจริต ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยยึดหลักเกณฑ์ของภาครัฐอย่างเคร่งครัด
กตัญญู
งดรับของขวัญหรือผลประโยชน์อื่นใดจากผู้มาติดต่อราชการ ร่วมรณรงค์กับภาคประชาชนประชาสังคม ในการป้องกันปราบปรามการทุจริต การมีจิตสำนึกต่อความรับผิดชอบในหน้าที่ การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ด้านจิตอาสา สนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมอื่นของภาคีเครือข่าย
ทบทวนกันสักนิด ที่ว่าเราต่างคิดเพื่อชีวิตมีคุณค่า
ให้ความร่วมมือสนับสนุนโครงการของหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ
อยากเห็นสังคมดีมีวันที่ดีกว่าต้องร่วมใจสร้างขึ้นมา
ให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมืออย่างเต็มใจ ในการให้ความรู้หรือให้คำปรึกษา แม้ไม่ใช่หน้าที่โดยตรง การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม
ลงมืออย่ามัวคิดใช้จิต
ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทร
ด้วยอาสาเดินหน้ากันให้เต็มที่
ด้านกตัญญู ส่งเสริมให้บุคลากรร่วมกิจกรรมแสดงมุทิตาจิตแก่ข้าราชการเกษียณอายุราชการ
สำนึก กตัญญูบุญคุณถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของเราทุกคน
ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดมีความรักและความผูกพันต่อครอบครัว ส่งเสริมความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครอบครัวและองค์กร
อาจเจอปัญหา อาจอ่อนล้าใจที่กล้าก็แกว่ง
ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทร
บางหลง
ได้ดำเนินการจัดทำแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงาน
ทางแต่ยังไม่สิ้นหนทา ง
พร้อมทั้งมอบหมายให้บุคลากรรับผิดชอบในแต่ละภารกิจอย่างชัดเจน
แสงสว่า ง
เพื่อให้การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงาน
ท่องไว้คุณธรรมประจำใจหา
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ประกา
และสามารถบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรม
รอยู่ยังพอเพียงไม่เคยคิด หนทางแสงสว่าง ท่องไว้คุณธรรมประจำใจหาประการอยู่ยังพอเพียงไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร รักษาวินัยให้ดีทั้งกายวาจาใจ สุจริตปลูกฝังคุณค่าความเป็นไทยร่วมใจจิตอาสาสำนึกกตัญญูอยู่ยังพอเพียงไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร รักษาวินัยให้ดีทั้งกายวาจาใจ